ทีนี้เราก็มาดูพระเอกของเราครับโอ้โหนี่บอกเลยอย่างเฟี้ยว แล้วก็ magazine ครับแบบนี้เลยนะครับผมโอ้โห และตัวนี้ก็จะเป็นสีขาวครับที่พี่เล็กบอกว่าสีขาวควันบุหรี่นั่นเองนะครับผมมันไม่ใช่ขาวจ๋าไปเลยนะครับผมมาทดสอบการคัดปลอกแบบเปล่าๆนะครับอันนี้ไม่มีหัวกระสุนไม่ได้ใส่หัวนะทดสอบดูนะครับผมอันนี้ใส่แค่7นัดนะครับผมทดสอบดู1 2 3 4 5 6 7นี่นัดสุดท้ายอาจจะต้องมีการโยนออกไปบ้างนะครับผมนี่กระสุนหมดสไลด์ค้างนะครับผม สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่เล็กมีของเล่นใหม่มารีวิวให้ดูกันอีกแล้วบอกได้เลยว่าตัวจี๊ดนะครับสำหรับของเล่นเนี่ยก็จะเป็นตัวนี้เลยครับรหัสสินค้า UDL 2011 เขาก็จะมีเขียนที่กล่องมาเลยนะครับว่า Soft Bullet เป็นกล่องกระดาษมาแบบนี้เลยนะครับนี่แบบนี้เลยสำหรับรุ่นนี้จะมีเข้ามาให้เลือกกันอยู่2สีนะครับก็คือสีดำแบบที่เราเห็นในหนังจอห์นวิกนั่นเองแล้วก็อีกสีหนึ่งจะเป็นสีขาวแต่ว่าไม่ใช่สีขาวจ๋าเลยนะแต่เป็นออกขาวควันบุหรี่เรียกกันง่ายๆนะครับเปิดกล่องขึ้นมาเลยนะครับผมโอ้โหแบบนี้เลยโอ้โห ดูสำหรับปืนรุ่นนี้นะครับจอห์นวิกเขาจะใช้ในหนังภาค3นั่นเองส่วนกล่องนี้ก็จะเป็นสีขาวควันบุหรี่แบบที่เรียกนะขออนุญาตเรียกสีขาวนะง่ายๆนะนี่ครับก็จะมาแบบนี้เลยโอ้โหในกล่องก็จะมีตัวปืนมี magazine มาให้1แม็กแล้วก็จะเป็นหัวกระสุนโฟมแบบนี้ครับมีมาให้2แผงแผงละ10นัดรวม20นัดก็จะเป็นกระสุนโฟมแบบเดียวกับรุ่นชักยิงทีละนัดนั่นเองนะครับหรือถ้าใครไม่มีหรือกลัวว่าของที่เขาแถมมาให้20นัดเนี้ยจะไม่พอหรือว่ากลัวจะหายนะครับสามารถสอบถามกับแอดมินเพื่อสั่งซื้อเพิ่มเติมได้เลยแล้วก็จะมีปลอกครับเป็นปลอกพลาสติกมาให้2แผงแผงละ8นัดรวม16นัดเลยนะครับส่วนถ้าใครกลัวว่า16นัดนี้จะไม่พอไม่จุใจหรือกลัวว่ามันจะหายนะครับมีปลอกกระสุนสำรองจำหน่ายเพิ่มเติมให้ด้วยนะครับก็จะเป็นปลอกคล้ายสีทองเหลืองแบบนี้เลยพี่เล็กไม่ฟันธงนะว่ามันคือทองเหลืองแต่มันคือโลหะนี่ครับก็จะแบบนี้เลยแบบนี้เลยครับผมเป็นสีแบบทองเหลืองแบบนี้เลยนะไม่อยากฟันธงว่ามันคือทองเหลืองนะครับผมนี่แบบนี้เลยช่วงนี้มีทั้งปลอกและหัวกระสุนโฟมของปืนหลายรุ่นเข้ามาใครอยากได้ของปืนรุ่นไหนก็สามารถทักสอบถามกับแอดมินได้เลยนะครับทีนี้เราก็มาดูพระเอกของเราครับโอ้โห นี่บอกเลยอย่างเฟี้ยวแล้วก็ magazine ครับแบบนี้เลยนะครับผมโอ้โห และตัวนี้ก็จะเป็นสีขาวครับที่พี่เล็กบอกว่าสีขาวควันบุหรี่นั่นเองนะครับผมมันไม่ใช่ขาวจ๋าไปเลยนะผมอย่างสวยเลยอะทั้งขาวทั้งดำนี่แหละแล้วแต่คนชอบตัวนี้ก็มี magazine มาให้เช่นเดียวกันนะครับผมแบบนี้เลย และที่สำคัญนะครับงานตัวนี้เป็นงานที่ถึงแม้ว่าจะผลิตจีนนะครับแต่ว่าเป็นงานเกรดส่งออกยุโรปเลยนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นของเมืองนอกครับที่เขาทำรีวิวกันสำหรับปืนอัดลมกระสุนโฟมแบบนี้นะครับรุ่น Combat Master นี้ทุกกระบอกจะมี serial number ที่ไม่ซ้ำกันเลยนะครับผมและน้ำหนักค่อนข้างที่จะใช้ได้เลยทีเดียวเพราะว่าวัสดุทั้งหมดนะครับมีทั้งพลาสติก ABS และที่เป็นโลหะนะครับหรือพูดง่ายๆนะครับประมาณว่า zinc alloy นั่นเองนะครับมาดูน้ำหนักตัวปืนพร้อม magazine นะครับยังไม่ได้บรรจุกระสุนนะแม็กเปล่านะครับผมน้ำหนักอยู่ที่ 641 กรัมแล้ว ถ้าเป็นของจริงนะครับ น้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณ 1 กิโลนิดๆแต่ตัวนี้เป็นของเล่นน้ำหนัก 600 กว่าเนี่ย ก็ถือว่าโอ้โหโอเคแล้วนะครับ และที่พิเศษไปอีกนะครับผม บอกได้เลยว่ามิติตัวปืนนั้นเทียบสเกลได้เลย1ต่อ1กับของจริงได้เลยนะครับนี่ครับมิติตัวปืนทั้งหมดพูดได้เลยว่าเทียบเท่ากับของจริงได้เลยครับนี่สเกล1ต่อ1เลยนะครับผมแบบนี้เลยนะนี่ครับมียิงมาเลยนะครับ Combat Master นะครับผมแล้วก็โลโก้ Taran Tactical นะครับผม แล้วก็ด้านนี้นะครับผมนี่แบบนี้เลย ด้านนี้ก็มีเขียนมาเลยครับ Taran Tactical Innovation นะครับผม Taran Tactical นี่ก็คือสำนักแต่งปืนชื่อดัง ที่แต่งปืนรุ่นนี้ให้กับจอห์นวิกใช้ในหนังนั่นเองนะครับผมนี่ครับทั้งสีขาวและสีดำน้ำหนักเท่ากันเป๊ะเลยนะครับ640 641 กรัมนะครับมาดูสีขาวก่อนครับนี่แบบนี้เลยโอ้โหป่าลำกล้องนะผมลำกล้องก็เป็นอลูมิเนียมนะครับ guide rod แบบยาวเลยนะครับยาวมานี่เลยนะ guide rod นะเป็นโลหะนะครับผมทั้งลำกล้องและ guide rod นี่ครับผมลำกล้องสามารถถอดเปลี่ยนได้ด้วยนะครับ เพียงแค่หมุนนะครับผม มันจะมีเกลียวหมุนอยู่ด้านในนะครับ หมุนเปลี่ยนลำกล้องได้ด้วยนะครับโอ้โหยังเฟี้ยวเลยนี่แบบนี้เลยลำกล้องนะผมนี่ โอ้โห แต่รุ่นนี้นะครับจะเป็นแบบชักยิงทีละนัดนะ แต่ตั้งแต่พี่เล็กจับปืนของเล่นปืนอัดลมมานะครับ ถ้าเป็นบรรดาพวกชักยิงทีละนัดเนี่ยเวลากระสุนหมดสไลด์มันจะไม่ค้างให้นะครับ แต่สำหรับปืนจอห์นวิกรุ่นนี้ เวลาที่กระสุนหมด นัดสุดท้ายนะครับ สไลด์มันจะค้างให้เรานะครับผมแบบนี้เลย เวลาที่เราจะปลดสไลด์นะครับเราก็ปลดตรงนี้เลยเหมือนของจริงเลยนะครับผมปลดลงมาแบบนี้นะครับ ศูนย์หน้าเป็นศูนย์ fiber optic ด้วยนะครับผมสีเขียวๆแบบนี้นะครับ แต่ศูนย์หลังไม่ได้แต้มจุดหรืออะไรบางสิ่งครับสำหรับรุ่นนี้ถ้าเป็นของจริงครับ ศูนย์หลังจะสามารถปรับสูงต่ำซ้ายขวาได้นะครับ แต่ตัวนี้ปรับไม่ได้เด้อนะครับเขา fix ตายตัวมาเลย พูดกันง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับสำหรับใครที่ชอบเน้นความแรงและความสมจริงมากกว่านี้ ให้ไปเล่น BB gun นะครับ เพราะว่า BB gun ปืนจอห์นวิกรุ่นนี้ ถ้าเป็นงานจีนเกรดต่ำๆล่างๆหน่อยนะ ราคาก็อยู่ที่ประมาณ 4,000 บวกๆนะครับ แต่ตัวนี้มันคือปืนของเล่นอัดลม นี่มีการเจาะ port มาให้ โอ้โหเขาเก็บรายละเอียดเหมือนของจริงเลยนะครับผมสำหรับ safe นะครับ มันจะมีซ้ายขวาเหมือนของจริงเลย มีทั้งซ้ายและขวานะ แต่เป็น safe หลอกนะไม่สามารถเข้า safe อะไรได้นะครับ นกก็เช่นกันครับ นกก็เป็นนกหลอกนะไม่สามารถง้างนกได้นะครับ ในส่วนของสไลด์นี่จะเป็นพลาสติก ABS นะครับ แบบนี้ ส่วนของเฟรมปืนด้านล่างแล้วก็ชิ้นส่วนภายในบางจุดเป็นโลหะนะครับนี่เฟรมปืนเป็นโลหะนะ น้ำหนักมันถึงได้ดีเลยนะครับนี่ครับเขาเก็บรายละเอียดมาแบบนี้เลยโอ้โหตรง grip มือนี่นะครับผม แบบนี้เลย หลังอ่อนก็เป็นหลังอ่อนหลอกเช่นกันครับ ไม่สามารถใช้หลังอ่อนได้นะครับบอกตรงนะปืนรุ่นนี้ชอบตรงบ่อแม็กนะครับผมบ่อแม็กมันใหญ่มากเลยนี่โอ้โห นี่ครับมาดูฝั่งนี้บ้างนะครับเก็บรายละเอียดมาได้ดีมากๆเลยนะครับตัวนี้เป็นตัวปลดสไลด์ตรงนี้ปุ่มปลดแมกกาซีนนะครับนี่โอ้โหเขาทำให้มันยาวมาแบบนี้เพราะอะไรครับเวลาที่ถ้าเป็นของจริงนะมันจะทำให้ปลดแมกกาซีนได้รวดเร็วมากขึ้นแล้วที่เขามีการแต่งบ่อแม็กตรงนี้มาเนี่ยเวลาที่มีการเปลี่ยนแมกกาซีนนะมันจะง่ายและรวดเร็วมากขึ้นนั่นเองใส่ยังไงก็เข้าว่างั้นเถอะนะครับผมโอ้โหยังสวยบอกเลยนะครับ นี่ดูมิติตัวปืนนะตรงท้ายแมกกาซีนก็มีเขียนมาด้วยนะครับ UDL นะด้านนี้ก็มียิงมาครับ Taran Tactical นะครับ Innovation นะครับเจาะ port มาเช่นเดียวกันทั้งสองฝั่งเลยนะครับผมนี่ตรงลำกล้องตรงนี้ยังเป็นปั๊มร่องลึกมาเลยนะครับว่า9คูณ19โอ้โหเขาเก็บรายละเอียดมาสุดยอดเลยนะครับเพราะถ้าพี่เล็กจำไม่ผิดนะถ้าให้ข้อมูลผิดก็ขออภัยนะสำหรับปืนจอห์นวิกรุ่นนี้ถ้าเป็นของจริงจะใช้กระสุนขนาด 9 มม.นะครับเนี่ยปลดแมกกาซีนโอ้โหแมกกาซีนก็ยังถือว่าน้ำหนักใช้ได้เลยนะแมกกาซีนก็เป็นพลาสติก ABS ครับแต่น้ำหนักมันถือว่ามีหนักอยู่นะไม่รู้ว่าเขาถ่วงอะไรหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะครับผมถ้าใครอยากรู้ก็ซื้อไปถอดดูเอาเด้อ1แม็กบรรจุได้ประมาณพี่เล็กลองดูแล้วประมาณ9นัดเต็มที่นะครับแต่แนะนำให้ใส่แค่8นัดพอนะด้านล่างก็มีรางสามารถติดอุปกรณ์เสริมแต่งหล่อได้เลยนะครับผมอยากจะติดไฟฉายอะไรก็ว่ากันไปนะครับ โอ้โหนะมิติตัวปืนนี่โอ้โหแบบ เทียบเท่าของจริงเลยนะทุกคนนะชอบตรงบ่อแม็กนี่คือใส่ยังไงมันก็เข้าอ่ะใส่ยังไงมันก็เข้าอ่ะบ่อแม็กแบบเนี้ยนะครับผมเนี่ยนี่ครับถ้ามาถึงตรงท้ายนกนี่อีกนิดเดียวก็9นิ้วนะเห็นไหมครับถ้าวัดมาถึงตรงท้ายหลังอ่อนตรงนี้ก็อยู่ที่ประมาณ9นิ้วครึ่งเลยความยาวรวมนะตั้งแต่ปากกระบอกนะครับความสูงของตัวปืนนะครับก็อยู่ที่ประมาณไม่รวมแมกกาซีนนะอยู่ที่ประมาณ6นิ้วเลยนะครับผมสำหรับสเปคและมิติตรงนี้เท่ากันนะทั้งสองสีนะครับผมนี่โอ้โหศูนย์หน้า fiber optic ด้วยทุกคนโอ้โหนี่แบบนี้ มันทำให้เล็งได้ง่ายมากขึ้นนี่ก็ประมาณนี้เห็นไหมครับจุดเขียวๆตรงนู้นนะครับผมศูนย์หน้านะครับผมแบบนี้ทีนี้เรามาดูตัวสีดำกันบ้างนะโอ้โหบอกเลยยังดุนะครับในหนังก็ใช้สีดำนะครับผมแต่ถ้าใครชอบสีขาวก็มีจัดไปได้เลย เหมือนกันนะครับทุกอย่างรายละเอียดทุกอย่างเหมือนกันโอ้โหบอกมงบอกแม็กนี่ยัง วัสดุบอกได้เลยนะว่าเกรดดีมากๆเลยนะพวกพลาสติก ABS พวกอะไรนี้ zinc alloy ให้น้ำหนักที่ดีนะแบบนี้เลยนะครับผมคือเฟรมปืนด้านล่างนี่คือเป็น zinc alloy ทั้งหมดเลยครับแล้วก็มีบางส่วนของพวกประกับแล้วก็บอกแม็กตรงนี้ครับจะเป็นพลาสติก ABS เกรดดีเลยนะครับผมนี่มาดูมิติของสีดำบ้างนะครับผมนี่สีดำรายละเอียดทุกอย่างเหมือนกันนะพวกนี้ทำหลอกมาหลังอ่อน safe แล้วก็นกนะครับผมแล้วก็ศูนย์ไม่สามารถปรับสูงต่ำซ้ายขวาได้นะครับผมแบบนี้เลยมีปั๊มร่องลึกมาเหมือนกันนะตรงลำกล้องนะว่า9คูณ19นะโอ้โหเหมือนของจริงเลยนะผมมีแบบนี้สำหรับสีดำนะครับลำกล้องมันจะเป็นออกสีทองทองอมแดงแบบนี้นะครับผม guide rod ยาวเหมือนกันนะครับแบบนี้เลยนะครับศูนย์หน้า fiber optic เช่นเดียวกันนะครับโอ้โห เจาะ port มาเหมือนกันเลย ทุกอย่างเหมือนกันหมดกับตัวสีขาว ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับ Taran Tactical นะครับ Innovation นะผมเจาะ port มาเช่นเดียวกันทั้งสองฝั่งเลยนะครับผมขออนุญาตใช้คำนี้โคตรสวยนะครับผมเผื่อน้องๆหนูๆบางคนอาจจะอยากรู้ราคาของจริงนะพี่มันเท่าไหร่ของจริงนะผมที่สมัยหนังจอห์นวิกออกมาใหม่ๆนะ ราคาในไทยนะครับอยู่ที่ 250,000 บวกบวกเลยนะครับ ทุกวันนี้ได้ยินข่าวว่าราคาขึ้นไปเยอะแล้วหาซื้อยากมากสำหรับของจริงนะ อันนี้เป็นข้อมูล มาให้ฟังกันคร่าวๆนิดหนึ่งนะผมเช่นเดียวกันครับเวลากระสุนนัดสุดท้ายหมด นี่ครับสไลด์ค้างเหมือนกันนะครับผมแบบนี้บอกได้เลยนะ มิติตัวปืนนะทุกคนนะ โอ้โห โอ้โห โคตรชอบเลยพี่เล็กต้องเก็บไปแล้วครับผมสักกระบอกหนึ่งเหมือนกันนะเข้าคอลเลกชันไว้นะผม นี่ดูในส่วนของ grip มือนะครับผมแบบนี้เลยทำเป็นการลื่นแบบนี้รอบด้านเลยนะผมแล้วการทำสีของเขามาถือว่าทำสีได้เนียนมากเลยนะถ้าพูดในเกรดของงานของเล่นนะ สีนี่บอกเลย ถ้าเป็นงานของเล่นและทำสีมาได้ขนาดนี้ ถือว่าบอกได้เลยว่าแทบไม่มีที่ตินะครับสำหรับการทำสีนะครับ มันก็จะมีบางส่วนนะครับที่อยู่ด้านในของนก เพราะว่านกมันจะต้องมีการนะครับ เดี๋ยวลั่นไกก่อนแบบนี้นะครับผม เพราะว่านกมันจะต้องมีการเคลื่อนที่แบบนี้ครับ มันก็ต้องเสียดสีกันด้านในก็อาจจะ สีออกไปบ้างครับอย่าว่าแต่ของเล่นเลยของจริงใช้งานไปนานๆก็เป็นเหมือนกันนะครับผมถ้าเป็นตัวที่เคลือบดำหรือรมดำมาสำหรับสีดำนะครับผมนี่น็อตยึดประกับนะเป็นน็อตหกเหลี่ยมนะผมโอ้โหงานค่อนข้างที่จะโอเคเลยดีทีเดียวนะครับผม นี่ไม่ แทบไม่มีเสียงเลยนะถอดแมกกาซีนออกนี่ ไม่มีเสียงเลยนะผม คือทำมาได้แน่นใช้ได้เลยนะครับ ดูสีดำ ไม่มีเลย งานแน่นมากนะครับ แต่ถ้าใช้ไปนานๆอาจจะมีเรื่องการคอกแคกไหมอาจจะมีได้อยู่แล้วนะผมของจริงก็เป็นนะครับ นี่ครับท้ายแมกกาซีนมีเป็นตัวนูนมาด้วยนะครับ UDL นะครับผมแบบนี้โอ้โหบอกเลย โอ้โห โอ้โหนะก่อนที่จะแพ็คของไปให้พี่เล็กมีการตรวจเช็คทุกกระบอกยิงทดสอบดูทุกกระบอกนะครับว่าระบบใช้งานได้ปกติไหมแล้วก็มีการฉีดสเปรย์ซิลิโคนไปให้เล็กน้อยด้วยนะครับผมเป็นการดูแลรักษาเบื้องต้นไปให้นะครับเมื่อของไปถึงลูกค้านะครับผมแต่เวลาที่เราใช้ไปนานๆนะครับเราก็ควรที่จะฉีดมันบ้างนิดๆหน่อยๆครับฉีดตามจุดที่มันต้องเคลื่อนไหว นะครับนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับฉีดตรงในส่วนของสไลด์บ้างนะตรงรางสไลด์นะครับผมแบบนี้นะอาจจะฉีดเข้าไปด้านในนิดนึงนะครับผมด้านในที่มันเป็นลูกสูบอยู่นะนิดๆหน่อยๆนะครับผมแบบนี้นะ แล้วก็ดึงนะครับให้มัน กระจายไปทั่วถึงปืนนั่นเองนะครับผมแบบนี้ย้ำนะครับว่าสเปรย์ซิลิโคนยี่ห้ออะไรก็ได้ครับ อันนี้เป็นสติกเกอร์ปิดไว้นะเป็นภาษาจีนนะอ่านไม่ออกนะ ทีนี้มาดูวิธีการถอดกันนะครับผมแต่บอกก่อนนะพี่เล็กไม่อยากแนะนำให้น้องๆหนูหลายๆคนนะครับให้ไปถอดมันนะครับ แต่คนเล่นปืนส่วนใหญ่เนาะก็อยากถอดดูนั่นแหละว่าระบบการถอดมันเป็นยังไงมันอารมณ์ feel ในการถอดคล้ายของจริงไหมชิ้นส่วนด้านในมันจะเป็นยังไงขออนุญาตแนะนำอย่างนี้ถ้าอยากจะถอดนะครับให้ถ่ายคลิปของตัวเองถ่ายที่ปืนให้เห็นชัดๆตั้งแต่เริ่มถอดนะครับเราจะได้รู้ว่าเอ้ยเวลาถอดมาแล้วชิ้นส่วนบางตัวมันอยู่ตรงไหนไม่เป็นยังไงนะครับแนะนำกันแบบนี้นะครับเพราะเวลาที่ถอดมาแล้วบางครั้งเวลาประกอบหลายๆคนนะครับที่ทักแชทมาหาพี่เล็ก คือพี่เล็กครับผมถอดออกมาอยากดูระบบด้านในมันแต่พอประกอบไม่ได้นะครับผม นะก็แนะนำว่าให้ถ่ายคลิปไว้นะเพราะว่าปืนแต่ละแบบไม่เหมือนกันนะระบบกลไกด้านในนะครับก็จะถอดให้ดูคร่าวๆกันแล้วกันนะไม่ถอดละเอียดนะเวลาถอดนะครับมีเทคนิคเช่นเดียวกันนะครับไม่ต้องไปขึ้นลำแบบนี้นะ ไม่ต้องไปขึ้นลำให้มันสุดแบบนี้นะครับเพราะถ้าเราขึ้นลำให้มันสุดแบบนี้ ตัวลูกสูบนะครับมันจะมาอยู่ด้านหลังถูกล็อกไว้ด้วยสะพานไกนะครับอยู่ในตำแหน่งพร้อมยิงนั่นเองเวลาที่เราถอดสไลด์ออกไปแล้วลูกสูบมันจะไม่ไปกับสไลด์นะครับลูกสูบมันจะคาอยู่ตรงนี้อยู่ตรงสะพานไกที่ล็อกไว้นะครับและถ้าเราไปเผลอบางจังหวะนะครับลูกสูบมันจะมีสปริงดันอยู่มันจะดีดลูกสูบหายไปนะครับระวังนิดนึงนะครับผม เพียงแค่เลื่อนมาครับผมเห็นตรงนี้ไหมเห็นติ่งเล็กๆเบาๆตรงนี้เล็กๆตรงนี้ไอ้ติ่งตรงนี้เอาไว้สำหรับคันค้างสไลด์นะครับผมนี่ติ่งนิดๆตรงนี้นะครับติ่งเล็กๆตรงนี้เลื่อนมาครับผมเลื่อนมาให้มันตรงกับหัวตัวคันค้างสไลด์ตัวนี้ เลื่อนมาครับผมเลื่อนมาค่อยๆเลื่อนมาครับผมตัวนี้นี่ตรงแล้วดันครับผมดันครับ ดันสลักฝั่งนี้หัวสลักมันไปนะครับแล้วก็ ล็อกค้างสไลด์ไว้ระวังมือนะครับอย่าเอามือเข้าไปตรงนี้นะครับเดี๋ยวเผื่อมันเกิดการดีดแล้วมันจะหนีบนิ้วเรานะครับผม นี่ครับแล้วก็เอามือจับไว้แบบนี้นะครับผมแล้วก็ดึงสลักมันออกมาอย่างนี้ครับดึงสลักมันออกมาอย่างนี้เลย นะครับ นี่แบบนี้เห็นไหมครับพี่เล็กถึงบอกอย่าเอามือเข้าไปนะครับผมมันจะหนีบนิ้วนะแล้วก็เลื่อนสไลด์ออกไปด้านหน้าเลยเหมือนของจริงเลยนะครับผมเลื่อนออกไปแบบนี้เลยโอ้โห นี่อย่างที่พี่เล็กบอกนะครับถ้าเราไปขึ้นลำจะสุดแล้วนะครับไอตัวสปริงและลูกสูบตัวนี้มันจะมาคาอยู่ตรงนี้ครับมันจะถูกล็อกไว้ด้วยสะพานไกตรงนี้ครับแล้วเวลาที่เราถอดสไลด์ออกมาถ้าเราจังหวะที่เราเผลอนะครับลูกสูบมันก็ถูกสปริงดีดหายไปนะครับงานเข้านะในส่วนของกลไกแล้วก็ชุดร่างกายตรงนี้พี่เล็กขออนุญาตไม่ไปยุ่งกับมันนะครับผมแล้วก็ไม่แนะนำให้ไปยุ่งกับมันด้วยถ้ามันไม่ได้เสียหายอะไรนะครับผมแบบนี้เลยนะครับตรงสลักล็อกหรือว่าไอตัว คันแขวนสไลด์ตัวนี้นะครับ เป็นโลหะนะแต่ไม่ใช่เหล็กน่าจะเป็น zinc alloy นะครับผมคล้ายๆกับพวกปืน blank gun นั่นเองนะครับผมเป็น zinc alloy นั่นเองนะครับผมเป็นโลหะแต่ไม่ใช่เหล็กนะครับนี่ครับสปริงตัวนี้นี่ครับผมตัวนี้เป็นสปริงลูกสูบนะครับผมแบบนี้นะเอาคร่าวๆไปแล้วกันนะ นี่แบบนี้ตัวนี้ก็เป็นลูกสูบนะครับผมแบบนี้เลย นี่ถอดลูกสูบออกมาแบบนี้นะครับแต่จริงๆก็ไม่จำเป็นจะต้องไปถอดอะไรมันหรอกนะ ถ้าลูกสูบมันไม่ได้เสียหายหรือว่า ลูกยงลูกยางมันไม่ได้เป็นอะไรไม่ต้องไปถอดมันหรอกนะครับผมนี่เห็นไหม guide rod เป็นโลหะนะครับผมนี่ยาวเลยยาวตั้งแต่ตรงนี้มาถึงนี่โอ้โห ลักษณะของ guide rod ยาวแบบนี้นะถ้าเป็นปืนจริงนะครับเขาจะเป็นเรียกว่าเป็นปืนแต่งนะครับทำให้ปืนมันนิ่งมากขึ้นเวลายิงแล้วกลุ่มกระสุนมันดีนั่นเองนะครับเขาเลยเลือกใช้ guide rod ที่เป็นยาวๆแบบนี้ครับส่วนใหญ่จะใช้กับพวกปืนแต่งพวกอะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่าพี่เล็กไปดูคลิปของเมืองนอกมาแล้วนะครับสามารถถอดได้ทุกชิ้นส่วนเลยนะครับในนี้เลยนะครับผมถอดได้หมดเลยยกชุดอะไรออกมา guide rod ถอดได้หมดลำกล้องถอดได้หมดเลยนะครับแต่ไม่แนะนำให้ไปถอดนะครับไม่มีความจำเป็นใดๆทั้งสิ้นจะต้องไปถอดมันนะครับเราก็เอาเข้าไปให้มันตรงรางของเขานะผมนี่เอาเข้าไปตรงรางแบบนี้ครับแล้วก็เลื่อนมานะผมเลื่อนมาแล้วก็ดูสปริงให้เข้าตรงนี้นะครับเข้ากับแกนยึดท้ายสปริงตรงนี้ครับผมเข้าตำแหน่งตรงนี้นะครับผม แล้วเราก็เลื่อนหารูครับนี่เลื่อนมาเจอรูไหมฮัลโหลฮัลโหลตรงนี้ครับผม เมื่อเราเจอรูแล้วเราก็เอาตัวนี้ครับตัวสลักคันค้างสไลด์ตัวนี้ใส่เข้าไปที่รูครับสอดเข้าไปนะครับผมสอดเข้าไปก่อนอย่าเพิ่งดันเข้าไปนะเพราะว่าตอนนี้ตำแหน่งมันยังไม่ตรงนะตอนนี้ตำแหน่งมันยังไม่ตรงหัวของตัวสลักตัวนี้นะหัวตรงนี้นะมันจะต้องตรงกับตัวเว้าเล็กๆตรงนี้นะผม สอดเข้าไปก่อนนี่สอดเข้าไปแค่นี้นะครับผมแล้วก็ดันไปครับผมดันไปแบบนี้นะผมเมื่อมันตำแหน่งมันตรงกันแล้วค่อยดันสลักตัวนี้เข้าไปเมื่อดันกดเข้าไปแล้วทดสอบดูครับผมแบบนี้ ทำงานได้ปกตินะครับผมเน้นย้ำเรื่องกฎความปลอดภัยด้วยนะครับสำหรับกระสุนโฟมตัวนี้โดนตัวไม่เป็นไรนะครับแต่อย่าเล็งใส่หน้าใส่ตากันก่อนที่จะถอดหรือทำอะไรกับมันทุกครั้งหรือกระสุนเกิดการติดขัดสิ่งแรกที่ควรจะทำถ้าเป็นปืนรุ่นที่มี safe ให้เข้า safe เข้า safe เสร็จปลด magazine ครับ ปลด magazine ก่อนนะครับทุกอย่างไม่ว่าจะก่อนจะถอดหรืออะไรเคลียร์ปืนดูครับผม ว่ามัน ปลอดภัยหรือไม่ด้วยนะครับผมคลิปนี้ถ้ายาวพี่เล็กก็ต้องขออภัยด้วยนะก็คือจะต้องให้ข้อมูลรายละเอียดที่ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับจะใส่กระสุนจากทางหัวปลอกก็ได้นะครับแล้วแต่สะดวกแล้วแต่ชอบเลยนะครับแบบนี้กดเข้าไปมันสุดหรือจะใส่จากทางด้านท้ายกระสุนก็ได้นะครับผมแบบนี้เลยสำหรับเรื่องความแรงของกระสุนแต่ละนัดอาจจะไม่ได้เสถียรอะไรนะครับเพราะว่ามันเป็นกระสุนโฟมความแรงหรือไม่แรงขึ้นอยู่กับความแน่นของหัวกระสุนของแต่ละอันด้วยนะครับกระสุนโฟมบางหัวอาจจะแน่นเยอะบางอันก็อาจจะแน่นไม่เยอะนะครับความแรงมันก็ ลดหลั่นกันไปนะครับผมทีนี้เราก็ใส่เข้าไปครับผมนี่1นัด 2 3 4 5 6 7 8นะครับแบบนี้เลย โอ้โห ความเร็ววัดได้อยู่ที่ประมาณตัวนี้นะครับนัดแรกนะ นี่ครับ 43.2 นะครับฟุตต่อวินาทีนะครับผมยิงเสร็จขัดปลอก โอ้โห นัดที่สอง แบบนี้โอ้โหนี่เห็นไหมอย่างที่พี่เล็กบอกนะครับนัดที่2ไปที่ 63.3 เลยนะครับอย่างที่บอกครับแต่ละนัดความแรงไม่เท่ากันครับอยู่ที่ความกระชับของหัวกระสุนด้วยนะครับขัดปอกนี่ครับต้องชักขัดปอกทีละนัดนะสำหรับรุ่นนี้นะ ลองดูอีกนัดหนึ่งโอ้โห นัดนี้ไปได้ถึง 87.3 เลยทุกคนขัดปอกโอ้โห จัดไปนี่ตัวนี้ 68.2 นะครับผม ความแรงก็ไม่ได้มากมายนะครับถือว่าก็ ประมาณนี้ขัดปอกไปนะแบบนี้ อย่างที่พี่เล็กบอกนะครับว่าโดนตัวมันไม่เจ็บนะครับอาจจะแค่จึ๊กๆเท่านั้นเองแต่เน้นย้ำว่าอย่าเล็งใส่หน้าใส่ตากันนะครับเดี๋ยวจะลองยิงฝ่ามือให้ดูนะครับผม แบบนี้เห็นไหมครับไม่รู้สึกเจ็บมาแค่จึ๊กๆเท่านั้นนะครับขัดปอกออกไปเลือกไหมยังเลือกอยู่นะครับผมยิงฝ่ามือให้ดูไหม นี่แบบนี้ครับผมก็อย่างที่บอกครับไม่เป็นอันตรายนะครับน้องๆหนูๆเล่นได้แต่อย่าเล็งใส่หน้าใส่ตากัน หรือทางที่ดีควรจะมีแว่น safety นะครับขัดปอก เหลืออีกนัดหนึ่งจัดไปแบบนี้หน่อย โอ้โหไม่เจ็บเห็นไหมครับผม ขัดปอกออกไปนี่กระสุนหมดนัดสุดท้ายสไลด์ขางครับและที่สำคัญเพจพี่เล็กไม่เน้นเอาของที่มันแรงๆมาขายนะครับจะเน้นย้ำแต่แบบว่าระบบการเล่นมันสมจริงรูปแบบสวยงามระบบการทำงานโอเคไม่ค่อยมีปัญหาถ้าใครอยากได้ตัวปืนจอห์นวิกแบบนี้ที่เน้นแรงๆแนะนำให้ไป BB gun นะครับอย่างที่บอกครับ BB gun ปืนจอห์นวิกตัวนี้งานจีนเกรดต่ำๆก็อยู่ที่ประมาณ 4,000 บวกๆนะครับผมตอนนี้ราคาจะลงมาหรือยังไม่รู้นะครับแต่ เคยดูคลิปอยู่นะครับอยู่ที่ประมาณ 4,000 บวกนะครับเผื่อบางคนอาจจะอยากรู้ระยะยิงไกลนะครับก็อย่างที่บอกมันแค่ปืนอัดลมของเล่นนะครับผมพี่เล็กทดสอบมาแล้วนะครับบางหัวก็ไปที่ประมาณ 6-7 เมตรบางหัวกระสุนนะครับแล้วแต่ความแน่นของหัวกระสุนด้วยอย่างที่บอกบางอันก็ไปได้ถึง 12 เมตร 15 เมตรเลยนะครับผมก็ประมาณนี้อย่าไปเอาอะไรมากนะครับสำหรับเรื่องระยะยิงไกลระยะหวังผลนะครับเพราะมันเป็นของเล่นเอาไว้ยิงเป้าขนาดหรือเป็นเป้าอะไรซ้อมเล่นอยู่ในบ้านนะครับผมนี่ครับอย่างที่บอกนะด้านในบางจุดบางชิ้นส่วนเป็นโลหะนะครับด้านในตัวของเกี่ยวปลอกเป็นโลหะนะครับผมเก็บรายละเอียดมาดีมากเลยมาทดสอบการคัดปลอกแบบเปล่าๆนะครับอันนี้ไม่มีหัวกระสุนไม่ได้ใส่หัวนะทดสอบดูนะครับผมอันนี้ใส่แค่7นัดนะครับผมทดสอบดู 1 2 3 4 5 6 7นี่นัดสุดท้ายอาจจะต้องมีการโยนออกไปบ้างครับผมนี่กระสุนหมดสไลด์ค้างนะครับผมเวลาที่กระสุนบางจังหวะมันไม่ถูกเกี่ยวออกมาก็ไม่ต้องไปแปลกใจอะไรนะก็ เขี่ยมันออกมาบ้างนะครับผมก็ถือว่าเป็นปืนของเล่นที่น่าเก็บน่าสะสมอีกรุ่นหนึ่งเลยนะครับส่วนคลิปหน้าพี่เล็กจะมีของเล่นอะไรมารีวิวให้ดูกันอีกอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับทุกคนอ้าวก็จัดไปดีครับรออะไรเลยวัยรุ่น โอ้โหได้อารมณ์สมจริงมากๆเลย